อันนี้หมึกช็อตนะครับที่ ทะเลหาดเจ้าหลาวจันทบุรี
อ้ามึงแตกแล้ว ปูดเลยออต้น
อ๋อ กินแล้วครับ เดี๋ยวกินเสร็จจะถามว่ารสชาติยังไงนะครับ รสชาติเป็นยังไงครับ
หวานดี
มีรสชาติขมๆไหม
ไม่มีขมค่ะ
อ๋อ อันนี้กินทั้งตัวหรือว่าเอาส่วนไหนออกไหม
ไม่มีเอาออก ไม่มีออก ครับผม ป๊าป๊า ป๊าป๊าไปซื้อเบียร์เหมือนเดิม ป๊าป๊าซื้อเบียร์
คนกิน รายการคนกินประดิษฐ์
ไม่ใช่เป้านะ
คนกินประดิษฐ์
แล้วแต่คน
อะไรลูก เอารองเท้าโฟกอยู่ไหน เหรอ
ไม่เอา ติดแค่เฉยๆ
ไหนที่ห้อยไว้เหรอ มึงไม่เล่นทรายอ่ะ
สวัสดีครับ และก็สวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ผมสันติ official นะครับ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีอย่างมากครับ ที่มีโอกาสได้มาเที่ยวที่จันทบุรี วันนี้ผมก็อยู่ที่หาดเจ้าหลาวนั่นเองครับ และวันนี้นะครับผมมีโอกาสนะฮะได้มาสัมภาษณ์คุณพี่ที่เป็นเจ้าของร้านครัวทะเลใช่ไหมฮะคุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อต้อมค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ต้อมนะครับที่ได้ให้เกียรตินะครับในการให้สัมภาษณ์และก็ให้ข้อมูลกับช่องรายการสันติ official นะฮะก่อนอื่นนะครับเรามาทะเลเราต้องมาพูดถึงเรื่องราวของทะเลนะฮะอยากให้พี่ต้อมเนี่ยได้แนะนำหน่อยว่าหาดเจ้าหลาวจันทบุรีเนี่ยจุดเด่นของหาด เจ้าหลาวเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับไหนพี่ช่วยเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อย
ส่วนใหญ่ก็นักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวหาดเจ้าหลาวเนี่ยเป็น ในส่วนของการเล่นน้ำเนี่ย จะเป็นที่ที่เด็กๆชอบ
ครับ
เพราะว่าจะมีความรู้สึกว่า น้ำไม่ลึก
ครับ
ค่ะน้ำใสน้ำเหมือนกับว่าเด็กๆ
แล้วทรายสวยมาก
ใช่น้ำใสน้ำขาวแล้วก็
สะอาด
ที่นี่ใช่ก็คือทุกคนที่นี่ดูแลหน้าหาดให้สามารถเล่นได้ แบบไม่มีขยะมากวน
อืม
แล้วก็ทำให้ น้ำใสอยู่ น้ำใสแล้วก็สะอาดหาดทรายเนี่ยสะอาดอยู่ตลอด
ครับอันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าผมเองนะครับก็นั่งอยู่ที่ข้างหาดเลยนะครับนั่งอยู่ที่ข้างหาดต้องบอกว่าเท่าที่มองเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายผมหรือฝั่งขวาของผมนะครับต้องบอกว่าหาดทรายเนี่ยสีสวยมากและน้ำทะเลใสมากๆครับใสมากๆเลยนะนั่นก็คือแม้กระทั่งผมเองเนี่ยที่มีโอกาสได้มาหลายครั้งอยู่แต่แบบครั้งเนี้ยได้มีโอกาสทำรีวิวเนาะเพราะว่าหลายคนถามเข้ามาว่าถ้าเราไปหาดเจ้าหลาวเนี่ย เขาไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนและก็จะไปยังไงหรือถ้าเกิดเขาจะไปร้านเนี่ยทางร้านเนี่ย ที่อยู่ติดกับทะเลเนี่ย มีอาหารบริการอะไรยังไงบ้างวันนี้ผมก็เลยถือโอกาสจะสัมภาษณ์เพื่อบอกต่อนะครับสัมภาษณ์เพื่อบอกต่อให้กับท่านผู้ชมที่จะมาเที่ยวหาดเจ้าหลาวนะครับมาแล้วเราจะได้รู้ว่ามาที่ไหนมาแล้วมีอะไรทานบ้างแล้วหาดทรายเป็นยังไงใช่ไหมฮะ เมื่อกี้นะครับต้องบอกว่าเรามาทะเลนะครับแล้วก็สิ่งจุดเด่นของทะเลหาดเจ้าหลาวก็คือหาดเจ้าหลาวเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นก็คือ คลื่นทะเลเนี่ยจะไม่เยอะ
ใช่
นะครับคลื่นทะเลจะไม่เยอะแล้วก็จะเป็นทะเลที่ต้องบอกว่าไม่ค่อยลึก
ใช่
เพราะว่าเราจะมีดินหรือมีทรายที่มันดันขึ้นมาสูงเนาะ
ใช่
แล้วก็น้ำจะนิ่งนิ่งเหมือนที่อยู่เหมือนที่เป็นแบบน้ำจืดเลยครับ
ใช่
ทีนี้ขออนุญาตให้พี่ได้แนะนำชื่อร้านของเราหน่อยครับ
ค่ะ ต้อมอยู่ร้านครัวทะเล
อ๋อพี่ต้อมอยู่ร้านครัวทะเล
ใช่ค่ะ
ครับร้านครัวทะเลเนี่ยสมมุติผมเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ย ผมอยากจะรู้จักครัวทะเลเนี่ยผมสามารถติดต่อหรือสามารถดูรีวิวได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับพี่
อืมใช่
มีแต่เบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้
มีแต่เบอร์โทรที่สามารถ
ครับแต่ว่าเบอร์โทรท่านผู้ชมเดี๋ยวตอนท้ายรายการนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้นะฮะ
ร้านเราเนี่ยจะติดกับชายหาดเจ้าหลาวเลยค่ะ
ครับ
ก็คือ เข้ามาเนี่ยก็ไม่ไกลจากถนนใหญ่ด้วย
ครับ
เข้ามานี่ครัวทะเลจะมีอาหารเป็นอาหารพื้นบ้านด้วยก็คือ
อาหารพื้นบ้านอาทิเช่น
ใช่ อาทิเช่นก็จะเป็น มี ซีฟูดทะเลสดๆอะค่ะก็คือขึ้นเราใช่เรา
สดๆเลย เราจะไม่มีทำเราจะไม่ได้ทำค้างคืนหรือค้างวัน
เราจะรับมาจากเรือข้างหน้าเลย
รับมาเสร็จปุ๊บลูกค้าสั่งปุ๊บเราก็
ทำเลย
ทำสดๆเลย
ใช่ค่ะ
อาทิเช่น
อาทิเช่น
เมนู
เมนูถ้าเป็น
พื้นบ้านอาทิเช่น
พื้นบ้านตอนนี้จะเป็น เป็นหมึกช็อต
หมึกช็อต
ใช่
หมึกช็อตนี่รู้สึก
มันอาจจะไม่เป็น พื้นบ้านแต่ว่าหมึกช็อตมาจากอาหารพื้นบ้าน
มาจากอาหารทะเลโดยตรง
ใช่เพราะว่า
ครับและกลายเป็นจุดเด่นของที่นี่ไปแล้ว
ของที่นี่ใช่
ครับถือว่าเป็น signature หลักด้วย
ใช่จะเป็น
ครับ
signature ของหาดเจ้าหลาวก็คือจะมีทั้งทั่ว ทุกร้านเลยค่ะ
และผมขออนุญาตถามหน่อยครับว่าหมึกที่ทำหมึกช็อตแล้วทำหมึกอะไรอย่างเงี้ยที่ผมเห็นหั่น
เป็น หมึกซาชิมิค่ะ
อ๋อพี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสมมุติผมอยากกินหมึกช็อต หรือหมึก
ซาชิมิ
มีราคายังไงบ้างครับผม
ค่ะ ถ้าเป็นหมึกช็อตก็คือเราด้วย เรามีชาวประมง เป็นเรือพื้นบ้านเนี่ยค่ะก็คือ
ครับ
จับมาให้เราเราก็ราคาเนี่ยจะเป็นราคากันเองก็คือเป็น
กันเอง
ตัวตั้งแต่สามารถทานได้ตั้งแต่49 บาทก็ทานได้แล้วอย่างเงี้ย
49 59 ต่อตัวโอ้โหถูกมากครับถ้าที่อื่นนะครับเท่าที่ผมเคยทานนะครับท่านผู้ชมต้องบอกว่า
ใช่ค่ะใช่
ถูกสุดแหละ99หรือ100กว่า
ค่ะ
นะฮะแล้วก็อีกหมึกอย่างหนึ่งคือราคาเท่าไหร่ครับ
เป็นซาชิมิตัวนี้ใช่ค่ะ
ซาชิมิ หมึ
ตัวนี้จะเป็นหมึกหอม
กหอม
ใช่ค่ะ
หมึกหอมเนี่ยเราจะมีเขาเรียกว่าเราจะมีขั้นตอนการแล่การหั่น
ใช่ค่ะ
ทุกขั้นตอนคือต้องบอกว่าปราณีตมากๆเพื่อให้ลูกค้าได้ลิ้มรสความสด
ใช่ ใช่
ความหวานของหมึก
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าแบบเนี้ยเราคิด เราใส่ให้กี่ตัวครับถ้าไอ้ที่ผมเห็นที่หั่นใส่จาน
จะเป็น รายการตัวละ199 บาทราคาเริ่มต้น
ราคาเริ่มต้น
ใช่ค่ะ
ครับปกติลูกค้าจะสั่งแพ็กเกจไหนครับ
ถ้าลูกค้ามาสองคนหรือมาท่านเดียวก็จะ199
199 อ๋อเราก็
ใช่ค่ะ ก็เพราะว่าถ้าตัวใหญ่มากเนี่ยมันก็จะเป็นปริมาณที่ใหญ่ด้วย
ครับ
ก็จะเป็น family ใหญ่ 5-6
แล้วผมขออนุญาตถามหน่อยว่าผมขออนุญาตถามในฐานะที่เราเป็นคนทำหมึก หมึกช็อตหมึกซาชิมิอะไรพวกเนี้ยหมึกสดๆเนี่ย ขอถามหน่อยว่า ตัวใหญ่และก็ตัวเล็กแตกต่างกันยังไงครับ
ค่ะ หมึกซาชิมิแตกต่างกันตรงที่เนื้อ
เนื้อ
สมมุติว่าเป็นตัว199เนี่ย
อาจจะเป็น9จะเป็นขนาดกลาง
เนื้อเขาจะ
หรือ
ขนาดกลางเขาจะเนื้อบาง
อ๋อขนาดกลาง จะบาง
จะมีความนุ่มละมุนเวลาเราทานไปเราจะรู้สึกว่าทานง่ายนิดนึง
ครับ
แต่พอเวลาเริ่มเป็นตัวใหญ่นิดนึงก็จะเนื้อหนาขึ้นมาแต่ความหอมและความหวานก็คือยังเหมือนกัน
อ่า ยังเหมือนกัน
ใช่เพียงแต่ว่าเนื้อเขาจะหนาขึ้นมานิดนึง
เนื้อจะหนาก็คือเขาตัวโตประมาณนี้
ใช่เขาตัวโต
ก็ ลูกค้าที่มาก็มันแล้วแต่ความชอบเนาะแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่รสชาติเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดตัวใหญ่อาจจะมีความหนาถ้าเกิดตัวเล็กๆอาจจะบาง
ใช่ บ่งบอกถึงความ ใช่
นะครับแล้วผมถามหน่อยว่าหมึกช็อตที่เขากินที่เขา อะไรนะที่เขา
ยอม
หย่อนลงใส่แก้วช็อตที่เราทำน้ำจิ้มซีฟู้ดน่ะ
ใช่
ผมถามหน่อยว่า ผมเห็นเวลาเขา เขาเรียกอะไรนะหย่อนลงไปเนี่ยผมเห็นมันมีน้ำดำๆน้ำดำๆเนี่ยมันคือน้ำอะไรครับน้ำของเสียไหม
น้ำดำๆเนี่ยมันคือตัวขี้หมึก
ที่หมึก
มันเป็นขี้หมึกที่เขา
มันรสชาติยังไงครับมันขมไหม
เหมือนกับ มัน
อ๋อมันหวานเหรอ
มันจะไม่ขมเลยค่ะ
อ๋อมันจะไม่ขมเหรอ
ใช่ค่ะมันจะเพิ่มรสชาติหวานให้กับน้ำจิ้ม
อ๋ออย่างนี้เอง
ใช่
แล้วผมถามหน่อยว่าในตัวหมึกแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีกลมๆกลมๆอ่ะเขาเรียกอะไรกลมๆเนี่ยมันกินได้ไหมฮะผมขออนุญาตถามเพราะว่าผมเองเนี่ยไม่ว่าผมเนี่ยเคยกินหมึกสุกหมึกดิบต่างๆเนี่ยผมเพราะว่าผมเห็นไอ้ที่มันเป็นกลมๆที่อยู่ตรงหัวหมึกเนาะ
จะเป็นปาก
ใช่ผมจะเอาออกผมก็เลยอยากถาม คนที่อยู่ในทะเลหน่อยที่เป็นเจ้าของทำหมึกโดยตรงอะไรมาเนี่ยผมอยากจะถามหน่อยว่าส่วนนั้นน่ะเรากินได้ไหม
ก็บางคนก็ทานนะคะแต่มันก็ทานได้อยู่
ครับ ก็ทานได้
ใช่
ก็แล้วแต่คนชอบ
ใช่ค่ะก็คือบางคนก็จะ
ครับ
เที่ยวไปเลยอย่างเงี้ย
สุดท้ายนะครับอยากให้พี่ได้ทิ้งท้ายแล้วก็ ฝากร้านเราหน่อยครับเผื่อให้ ท่านผู้ชมที่ชมช่อง YouTube สันติ Official นะครับไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศเนาะที่เราแวะมาที่จันทบุรีหนึ่งเรามากินอาหารทะเลสองเราต้องมานั่งหาดที่สวยหาดก็มีเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าถ้าเกิดนักท่องเที่ยวท่านไหนที่ดูรีวิวนี้นะครับผมบอกเลยครับว่ามาแล้วไม่ผิดหวังนะฮะเพราะว่าเท่าที่เราดูในภาพสวยเลยฮะถามหน่อยอาหารแพงไหมอาหารร้านเราแพงไหม
ก็ไม่แพงค่ะราคาก็เป็นกันเอง
ไม่แพง ครับ อาหารทะเลก็ทั่วไปทุกอย่างแต่ว่าร้านครัวทะเลนี่เน้นย้ำเลยว่าเป็นอาหารสดๆ
สามารถทานได้ ใช่ค่ะ ใช่
ที่เรานำมาจาก ชาวประมงโดยตรงเลย
ชาวประมงใช่ค่ะชาวประมงพื้นบ้านมาส่ง
ครับ แล้วก็เราจะทำครั้งต่อครั้งทุกครั้งที่มีลูกค้าสั่ง
ก็ สำหรับร้านครัวทะเลเรานะคะก็ยินดีต้อนรับ ท่านที่จะมาทานอาหารหรือมาพักผ่อน
มาเที่ยวเล่นน้ำ
เล่นน้ำเป็น
ครับ
เหมือนกับทะเลที่เป็นส่วนตัวเป็นกันเองธรรมชาติ
เอา
ยัง 100% อยู่ค่ะ
ช่วยให้เบอร์หน่อยนะครับเผื่อลูกค้าท่านไหนมาแล้วหาทางเข้าไม่เจอเนี่ยผมก็จะหาทางเข้าเจอเนี่ยผมวนอยู่ 2-3 รอบครับถามมาสุดทางเลยหาทางเข้ายากมาก พอขับจะถึงหาดเสร็จปุ๊บถึงมีป้ายบอกว่าเป็นหาดเจ้าหลาวสาธารณะเป็นพื้นที่สาธารณะไม่ก็จะเป็น ของผู้ประกอบการในแต่ละ โซนเนาะ ครับ
ก็ ทางร้านก็จะอยู่ในซอยบูรพาชลทิศ 120ค่ะจากถนนใหญ่
อ๋อ บูรพาชลทิศ
120
120
ใช่ค่ะ
เราขับตรงเข้ามาเลย
ขับตรงเข้ามาสุดทางเลย
สุดทาง
ใช่ค่ะก็สุดทางก็จะเป็นร้านเลย
โอเค เป็นร้านเลยครัวทะเล
ใช่ ครัวทะเล
ครัวทะเล ฝากเบอร์โทรหน่อยครับพี่ตูนฝากเบอร์โทรหน่อย
ค่ะก็ ถ้าเดินทางมาแล้วหาซอยไม่พบหรือว่าไม่เจอยังไงก็เป็นหมายเลขโทรศัพท์090ค่ะ
ครับ
394 6914
6914ได้เจอพี่ครั้งแรกก็ถือว่า ได้รับเกียรตินะครับในการพูดคุยสัมภาษณ์และก็ให้ข้อมูลนะพี่เนาะต้องบอกเป็นสิ่งที่ดีๆครับที่ผมได้ส่งต่อนะครับการพูดคุยแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่อยู่หาดเจ้าหลาวส่งต่อให้กับท่านผู้ชมที่อยากจะมาได้ตัดสินใจนะครับเลือกว่าเราอยากจะแวะมาที่ร้านไหนผมบอกว่าที่ร้านอาหารอร่อยเยอะแยะมากมายผมไปนะครับแต่ว่าที่ที่เรามาแล้วเรารู้สึกว่า แม้กระทั่งบรรยากาศเป็นกันเองเจ้าของร้านเป็นกันเองเนี่ยเรามาแล้วเราคิดถึงเรามาแล้วเราอยากมาอีกถูกไหมฮะเสร็จปุ๊บหน่อยผมขออนุญาตถามนิดหนึ่งครับว่าการบริการของ บานาน่าโบ๊ทเนี่ยนั่งได้กี่คนครับ
ค่ะ Banana Boat จะนั่งได้6ท่านค่ะ
6 ท่าน
ใช่ค่ะ
6 ท่าน
6 ท่านต่อ ก็คือว่าสมมุติว่าท่าน มีเด็กอะไรที่เป็น เล็กก็คือสามารถเล่นได้
เล่นได้ เราคิดค่าบริการยังไงครับ
ค่ะก็ ตรงนี้จะอยู่ที่รอบละ500 บาท
รอบละ500
ใช่ค่ะ
นั่งได้6คนเสริม7คนได้เด็กๆประมาณเนี้ย
ใช่ ถ้าเป็นเด็กตัวเล็ก
ครับแล้วเราอยู่ในทะเลเนี่ยเราจะลากประมาณกี่รอบครับประมาณกี่รอบเราคิดยังไงเอ่ย
ๆถ้า
เวลาเราลากหรือเรานับเป็นครั้งที่ตกไหม
ไม่ค่ะอย่างสมมุติว่า ลูกค้าจะเช่าเป็นครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ1,000 บาทก็คือเราจะให้เล่นครึ่งชั่วโมงเลย
ครับ
ก็คือ6ท่านก็สมมุติว่ามา10 12คนมา13คนสามารถเปลี่ยนได้หรืออะไรก็ ให้ลูกค้าตามสะดวกเลย
ตามสะดวกเลย
ใช่
นะครับโอเคต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศกันเองกันเองครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ผมและก็พี่ตูนก็ต้องขอกล่าวลาท่านผู้ชมด้วยคำว่าสวัสดีครับ